ตื้อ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  และแล้วพวกเรา เหล่าชาวตะวันตกตอนนี้พวกเราได้หนังของเจ้าแมลงทรายมาเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
อุ้ยโยนอะไรเนี่ย
และพวกเราก็กลายเป็นโอ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมันโยนอะไรมาเนี่ยฮะ นี่น่ารำคาญจริงๆว้ายเฮ้ยไม่ไหวมด
เจ็บตัวนะเนี่ย
ใครอ่ะ
อุ้ยมีใครสักคนหนึ่งโยนมดขึ้นมานี่ไงข้านี่แหละเจ้าแห่งท้องทะเลทราย
เฮ้ย
เอ้ย
ไปเลย
นี่ฆ่ามัน เฮ้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Grounded นั่นเอง
ต้องฆ่ามันก่อน
ซึ่งอย่างที่บอกเลยค่ะว่าพวกเราเนี่ยกลับมาในเกมตัวจิ๋วอีกเช่นเคยแต่ว่าในครั้งที่แล้วนะคะเราได้รวบรวมเจ้าหนังของแมลงทรายเนี่ยมาเยอะมากๆเลยจนสามารถทำชุดเท่ๆแบบนี้มาได้ว้าว มาดูกันที่แผนที่เลยดีกว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนใหม่ที่พวกเราจะสามารถไปสำรวจได้เป็นโซนของจักรยานที่อยู่ติดกับบ้านมนุษย์เลย
ว้า
นี่เราอยากไปดูว่า
ว
ใช่ฉันก็อยากไปดูเหมือนกันแต่ว่าพวกนายต้องระวังดีๆนะเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวเกมเนี่ยอัปเดตแมปมาใหม่เขาได้มีแมลงตัวใหม่มาด้วยล่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ซึ่งนั่นหมายความว่ามันน่าจะอันตรายกว่าเดิม
ตัวอะไรอ่ะ
เอาละถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรมาใหม่บ้าง
ไป
ไปกันเล
เพื่อน
ย เฮ้ยไหนดูแผนที่ใหม่สิว่ามันอยู่แถวๆไหนรู้สึกว่าจากแผนที่แล้วนะคะน่าจะเลยจากบ้านเราเนี่ยไม่ไกลมากเลยนะเฮ้ย
นั่นไงดูดิเห็นใกล้ๆนั้นบ้านรถจักรยานนะ
ใช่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 จักรยานสีแดง
เฮ้ย จักรยาน
ว้
โห
มันจักรยาน
าว
จักรยานสีแดงไม่มีใครมาลากไป
ที่มีไฟบ้าบิน
โอ้โหโบราณมาก นี่แต่พวกนายรู้หรือเปล่า
ว่า
นั่นน่ะไม่ใช่บ้านแบบหลังใหญ่นะเป็นแค่บ้านเก็บอุปกรณ์เท่านั้นแสดงว่าเราอาจจะพอเอาอุปกรณ์แปลกๆใหม่ๆมาทำอาวุธชุดแล้วก็บ้านได้ด้วย
ใช
อย่า
่
มาพร้อมแล้วงั้นพวกเราล่อนลงไปเลยดีกว่าวุบวิว โอ้มีคนล่อนไม่ทัน
มีใครล่วงวะ
ใครล่วงไปอ่ะ
ตัวเอง
เฮ้ย ระวังตัวด้วยล่ะแถวนี้มันมีแมลงตดซ่าอยู่เนี่ยเห็นไหม
กดซ่า
มันตดมาทีมันมีซ่าๆด้วยนี่ฉันบอกเลยว่าฉันวิวัฒนาการฉันตดได้มากกว่า3 ตอนนะตอนเนี้ย
มีเนื้อ
สามตอน
อย่างนั้นเชียวอย่างนั้นเหรอมึงหมานี่สิฉันมีดาบใหญ่ มันเป็นดาบของเจ้าแมลงทรายค่ะทุกคนดูแง่งของมันโอ้ยมีตั้งหมด7แง่งเลยด้วย เอาล่ะ ทุกคนขอเพิ่มเลือดหน่อยดิใครมีเลือดยุงบ้างอะ
ฮะ
ฉันเลือดแทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ย <coughs> กากเลือด
เอา มีเรามี
ไหนขอ
ขอด้วยขอด้วยขอด้วยเออ
อ่ะ อื ม
เป็นไงชุ่มชื้นชุ่มชื่น
ว้าวสดชื่น เราจะเดินทางไปที่ทิศเหนือ 12 นาฬิกา และจากนั้นจะเริ่มสำรวจพื้นที่ ฉันว่านะในพื้นที่ใหม่ๆเนี่ยจะต้องมีแมลงใหม่ๆถือกำเนิดขึ้นอย่างแน่นอน มาเล
เอ๊ะ
ไป
ย
เฮ้ยเราว่า
เร็วไปเร็วไปเร็ว
เราต้องปีนหินไปหรือเปล่าเหมือนในแผนที่เราต้องปีนหินขึ้นไปอ่ะ
ฮะ หินตรงนี้อะนะ งั้นลองปีนดูก็ได้ฮึบ
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
เยอะ
ปีนได้ไหม
เออ
ไม่ได้อะดิ ต้องหาชั้นหินที่มันต่ำกว่านี้อะจุ๊บแจงเธอลองอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งดูซิว่าจะมีชั้นหินแบบแตกๆบ้างหรือเปล่า เราจะพอที่จะขึ้นไปได้ไหมโอ้โห
โอเค
มีไหม
มีต้นไม้เหี่ยวแห้งเต็มไปหมดเลยพี่กิต เขาบอกว่าต้องใช้ขวานเลเวล3ในการจะตัดต้นไม้นี้เพื่อที่จะเอาขนลูกไม้ลงมา นั่นต้องเป็นอุปกรณ์ใหม่ที่เราสามารถวิจัยได้แน่เลย ขนเงาะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คนฮะ มันชื่อคนง้อเหรอ
ใช่ไหมมันเหมือนเงาะ
อ่าโยนโยน
นายจะตัดไปทำไมในเมื่อเราเด็ดตรงนี้ได้
ฮะจริงเหรอ
มันเด็ดไม่ได้อะดิมันต้องใช้ขวาน
มันแข็งแกร่งเกินไปเราต้องใช้ขวานเลเวล3กลับมา ทุกคน เรายังจำความหลังตรงนี้ได้หรือเปล่า ความหลังที่พวกเราขึ้นไปบนรังผึ้ง
โอ้
พึ่ง
ใครยังไม่ดูสามารถไปกดดูได้เลยนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าในรังผึ้งเนี่ยมีความลับซ่อนอยู่ต้องดูเอาเองถึงจะรู้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ฮ่า
อยากระลึกความหลังปะล่ะ
พี่ไหมยาพี่ไหม
อะไร
หยีหน้ากำจัดผึ้งอีกแล้วพี่ไม้เนี่ยเป็นบ้าอะไรกับผึ้งก็ไม่รู้เจอผึ้งนี่ยิงตลอดเลยอ่ะฮึ โอ้ มองจากมุมสูงตรงนี้พวกนายจำได้หรือเปล่าเตาไฟก่อนหน้านั้นน่ะมันอยู่แถวริมแม่น้ำไม่ใช่หรอที่เรามาเก็บถ่านกันน่ะตอนนี้มันถูกเคลื่อนย้ายไปแถวแถวริมกำแพงแล้วสงสัยพวกมนุษย์เนี่ยน่าจะจัดปาร์ตี้กันแน่เลยตอนปีใหม่อ่ะ
ใช่
อุ้ย
โอ้รู้งี้เราน่าจะไปหาเศษอาหารกินด้วยนะแถวนั้นน่ะ
แล้ว
แน่ใจเหรอฉันรู้สึกร้อนวาบๆยังไงก็ไม่รู้สิเหมือนกับว่าไฟมันยังระอุระอุอยู่เลยเฮ้ยแต่ว่าก็น่าผจญภัยอยู่นะพวกเราลองไปสำรวจดูกันเถอะ
ฮะ
เออ
โอเคไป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 
ไป go วู้ฮู้ เอ๊จากฝั่งนี้แล้วไม่มีทางขึ้นเลยหุยปลดล็อกแผนที่ใหม่
อัปปยาก
ว้า ว
คิดว่าทางนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนะตรงนี้มีใบไม้เนี่ยนะเห็นไหม
เฮ้ย เราลองเข้าไปไหม
ตืดึงตืดึงตืดึงวุ้บโอ้โห
อู้ขึ้นไงนี่
นี่คือวิถีแห่งการปีนรากไม้
ว้าว
เอาไงดีล่ะตรงนี้เนี่ยมันไม่มีทางให้เราขึ้นไปเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะตรงนั้นอะก้อนหินมันแตกๆ
หืม
พวกนายลองดูสิว่ามันพอเปราะที่เราจะระเบิดได้หรือเปล่า
โอ้มันแข็งอะแต่ฉันว่ามันระเบิดได้
โอเคพี่กิตนายพกระเบิดมาไหมอะ
เอ้าเราพกมาจากที่เราไปสำรวจใต้ดินไง
โอเคงั้นพี่กิตลองระเบิดดูเลยตอนที่ทั้งสองคนนั้นยังอยู่
ไม
เฮ้ย่ ไม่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 
งั้นอยู่ข้างบนไปก่อนเลยพี่ไหม สามโอ้
โอ
ย
โอ้โห
้ ย
ดีนะฉันลงมาก่อน
เย้ เปิดทางได้แล้วทุกคนปีนรากไม้ขึ้นไปอึ๊บโอ้โห
วู้ฮู้
โชคดีจริงๆที่พี่กิตเนี่ยพกเสบียงแล้วก็พกพวกวัสดุเกี่ยวกับการผจญภัยมาเยอะเลยว่าแต่ถ้าเราจะขึ้นไปด้านบนนายแน่ใจเหรอวะ
ทางนี้มาทางนี้
เอาฉันคิดว่าทางนี้ปะโถ
แป้ง
ฮะ
นี่ตัวนี้นี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
แมงกิ้งแมง
อีแม่สาบ
เฮ้ยแมงสาบดึกดำบรรพ์
ไม่ใช่แมงสาบมันคือแมงกิ้งไม่นะ
แมงกิ้งเหรอ
มันดูใจดีมากเลย เจ้าแมลง นั่งที่ตัวฉันสิฉันจะพาพวกนายไปผจญภัย
เกิดเราคว้างระเบิดใส่มัน
พี่แก โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยท้องไส้คอยบ่อยู่แล
อุ้ยอุ้ย้
วออกไป มนุษย์ใจร้ายออกไป นี่จะไฟเหรอจะไฟเหรอเอ้ยมันกลิ้งตัวโอ้โห
อุ้ยมันทำอะไรมันทำอะไร
ยศมันพยศ
แน่จริงก็มาดิเฮ้ย โอ้ยกลิ้งอย่างกับลูกโบลิ่งเลยเอาล่ะพวกเราเจ้าตัวนี้เป็นวัสดุสำคัญของเราในการเอาไปวิจัยจัดการ
อืม
แทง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 อยู่แทงอยู่
มัน
โอ้กล่องมันต้องแข็งมากแน่เลยอะ
โอ้
แข็งแข็งกระดองของฉันเนี่ยแข็งมากพวกแกจัดการข้าไม่ได้หรอกทุบให้หัวมันมึนก่อน เราต้องทำให้มันมึนนี่นะ เฮ้ยยิ่งกับกำแพงไททันเชียวนะกริ้งโอ้โห
เฮ้ยทุกคน เราจะบอกว่าตอนที่มันม้วนตัวเลือดมันเพิ่มด้วย
จริงเหรอ
ใช่
งั้นเราต้องใช้ของแรงแล้วพวกเราเอาขวานเอาหอกเอาดาบเอาอะไรก็ได้เลเวล3จัดการมันเลย
อุ้ย
มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
เหนื่อยเหลือเกินไม่ไหวแล้วโอ้โห
เออ
เออ
รู้จริงไปไหน
โอ้ยมันกลิ้งขึ้นไปบนยอดใบไม้แบบนั้นเลยเหรอฉันขอถ่ายรูปเป็นอนุสรณ์ก่อนแชะ
เดี๋ยว
เราเจอแล้วอ่ะโอ้มันร้อนละอูเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยไฟไหม้หมดเลยอ่ะ
เห็นเวลาฉันบอกแล้วข้างหน้านั้นยังติดไฟอยู่เลย
เฮ้ยแล้วเราไม่โดนเผาเหรอ
มันคือนรกเหรอเราตายแล้วเหรอเราตกนรก
มันยังไม่ถึงกับนรกฝอยอะไรอะ
มันอ๋อมันเป็นขี้เถ้า
ฝอยความสูญสลายนี่มัน ธานอสดีดนิ้ว เฮ้ยแต่ว่าสวยงามดีเหมือนกันนะเนี่ยที่นี่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเข้าไปข้างในเหมือนแมงมุมมันนอนอยู่
ใช่เหรอมันตายแล้วหรือเปล่าแหมโดนไฟเผาขนาดเนี้ยมันคงไม่อยู่รอดหรอกฉันจะเอาซากว้าย
ไม่ใช่มันกลนมันนอนกลน
ไม่ใช่ ตื่นสักที
อุ้ยมันตื่นหลายตัวเลย
ถึงเวลาหาอาหารแสนอร่อยแล้วว้ายพี่กิตพี่กิตช่วยฉันด้วยพี่กิต ซิเป็นยาบรีติบา พวกเราใช้หอกเลยแทงมันฉันจะทุบมันด้วยค้อน
เอ้ย
ฉันชอบตอนที่แมงมุมมันมึนหัว มี
เออเออเออ
ตาย
เอ้
พวกนายปาเลือดให้ฉันหน่อยช่วยด้วยช่วยฉัน
ย
อยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวฉันเดี๋ยวฉันจะพันแผลแบบนี้เอาที่รักโอ้แมรี่แมรี่ทำไมเธอตายล่ะโอ้โหแมรี่ตายแบบนี้ไม่ไหว
ด้วยฉันอยู่นี่ ช่วยด้วย
ชุบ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 
ไม่ไหวฉันจะแก้แค้น ฉันก็จะแก้แค้นให้กับจุ๊บแจงเหมือนกันทำจุ๊บแจงเลือดหด
ไม่มาชุบก่อน มาชุบก่อนคนนึง
ว่าไงเอาจุ๊บแจง
โอเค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 
ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราจะปล่อยให้พี่ไม้ต่อสู้กับแมงมุม2
โอ้
ต่อ 2แบบโรแมนติก
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยแต่แกทำอะไรข้าค้อนนั่นมันหนักหนักอึ้งเหลือเกินก็แหงละสินี่มันค้อนเลเวล3เชนไฟอี หงิก
พวกนายเลือดยังมีอยู่ไหม
เออช่วยด้วย
อุ้ยอ้าวพี่ไม้
พี่ไม้
ติดพิษอ่ะ
เอา
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราได้จัดการแมงมุมสองสามีภรรยาแล้ว
เอ้ยตัวใหม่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 
เฮ้ย
ว้าย
มันเจ้าหนอนลาวานี่
ใช่ แต่เป็นมาลาวาพันธุ์ใหม่ นี่มันคือลาวาพันธุ์อึดที่สามารถกระเด้งแล้วก็ปล่อยพิษได้
นี่แหละเจ้าตัวใหม่ที่พวกเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนมันชื่อว่า
นี่เลยนี่เลย
Lady Bird ลาวาค่ะทุกคนพิษของมันเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นกระสุนนะเอาไว้บรรจุธนูได้เป็นกระสุน
เฮ้ย
ว้าว
พิษเลยล่ะ เฮ้ยบรรยากาศเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวฉันจะจุดไฟให้พวกนายแล้วกันจะได้มองเห็นได้ชัดๆไป ฉันจะลองขึ้นไปดูด้านบนนะของหินตรงนี้ฮึบโอ้โห
โอเคไหมอ่ะ
เป็นไงบ้าง
จุ๊บแจง มันร้อนมากโอ้ยชุดนี้ก็กันไม่อยู่ชุดนี้ก็กันไม่อยู่เลยพวกนายอย่าเข้าไปใกล้ตรงถ่านหินตรงนั้นเลยนะ
ก็อย่างว่ามันกันร้อนไม่ได้กันไฟ
ซีดซีดมากซีดมาก
เฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนมีถ่านหินสำหรับเอาไปทำของอะทำเตาอบอะ
แล้วเราจะออกมายังไงอะ
แล้วเราจะเข้าไปไงอ่ะ
จริงเหรอ
ใช้ชุดนี้ใช้ชุดนี้เข้าไป
และนี่ก็น่าจะเป็นหินที่พวกเราต้องเอากลับไปนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันสามารถที่จะทุบได้ด้วย
อุ้ย
ต้องใช้ค้อนเลเวล2อุ้ยอุ้ยร้อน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 
ร้อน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 
เร็วเร็วรีบเอากลับมา
โอเคโอเคโอเคฉันเก็บแล้ว
เอาออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
โอ้โหช่วยโอ้โห
เอาโตเวนกาว
ไม่แล้วฉันจะช่วยยังไง
ร้อนพี่เกดช่วยด้วยจุ๊บแจงนายไหวใช่ไหม
โอ๊ยไม่ไหว พี่กิตไปเลยพี่กิต
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
เหมือนตกอยู่ในนรกเลย
โอเคโอเค
เหมือนตกอยู่ในนรกโอ้พี่กิตพี่กิตเล็บของพี่กิตไปละดำเริ่มดำเริ่มมอด
มาออกรีบมารีบมาเลยรีบออกมาเลยรีบออกมาเร็ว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 ไปไปไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชุบ อันตรายจริงๆนี่สินะอันตรายจากไฟแต่ว่าเราได้ของมาวิจัยเรียบร้อยแล้วบรรยากาศมืดๆแบบนี้เนี่ยเราต้องหาที่พักแล้วล่ะทุกคน ฉันว่าออกเดินทางตอนนี้มีหวังโดนไอ้เจ้าแมลงลาวาฆ่าแน่ๆเลยเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านใกล้ๆกองไฟตรงนั้นดีกว่าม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 า
แป้งพี่เห็นบ่อน้ำพุร้อน
บ่อน้ำพุร้อนออนเซ็นน่ะเหรอ
เฮ้ย ออนเซ็นป่ะออนเซ็นออนเซ็น
เออออนเซ็น
เฮ้ยอยากแช่อยากแช่
แช่ไหม
มาพวกเราแช่ออนเซ็นกันดีกว่านี่คือ charcoal hot
เย็นไหมเย็นไหม
อ่าโอ
spring
ว้า
้สุดยอด
ว้า
อุ้ย เดี๋ยวเรากินได้ด้วยเหรอ
ว เฮ้ยลองซดน้ำดู
กระเพาะ
สวบ เฮ้ย น้ำสะอาดอยู่นะเลือดฉันไม่ลดเลยอะ
ใช่เหรอ
และแถมมันดูเหมือนมีวิตามินด้วยมีวิตามินแร่ธาตุจากเกลือที่มาจากขี้เกลือของพวกนาย น่าจะเป็นเพราะว่าเสื้อผ้าของพวกนายไม่ได้ซักมากี่วันแล้วฮึ
พร้อมกันนั่นแหละ
มา
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
ฉันว่าทางที่ดีอ่ะใช้วิธีการแบบซามูไรอย่า
โอ้โห
เฮ้ยเจะโอ้โหโอ้ยร้อนโอ้โห
โอ้โหตรงนี้เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วไปไปไป
ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยว
ไปไปไป
ร้อนโอ้ยโอ้ยทางนี้
ร้อนร้อน
เข้า
ทางนี้
ร้อนทนไม่ไหว
ได้เหรอน่ะ
หาหินที่เป็นไม่ใช่สีแดงหาหินที่ไม่ใช่สีแดงโอ้ยพี่กิต
ผมมาแล้ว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 
โอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยร้อน
โอ้ยร้อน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 พี่กิตโอ้ยพี่กิตนี่ สุดยอดเลยอะพี่กิตขึ้นไปถึงบนยอดแล้วพวกเราต้องทำตามพี่กิตให้ได้นะ ขึ้นทางซ้ายขึ้นทางซ้าย3 2 1ไป
ท่านไหนน้ำ
ย่าทางนี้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 พี่กิตขึ้นทางนี้เฮ้ยกระโดดเฮ้ยกระโดด
อ้า
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ้า ไม่ไหว
โอ้ย
คุณนายฉันมีคำถาม
ว่า
หิวไหม
ก็หิวอยู่นะตอนเนี้ย
อ่ะแขนขวาฉันสุกแล้วอ่ะ
<laughs> ขอแท้หน่อย
พวกนายมาทางซ้ายกันเหรอ
การ ใช่แล้วล่ะ
เราโดดมาทางขวายึดโดดอย่างง่ายเลย
อ้าวเหรอ
อ้าว
ได้ใช้ได้เหมือนกัน
ขี้โกง ฉันเจอพิกัดที่ดีที่โดนแล้วถึงแม้ว่ารอบๆของมันเนี่ยจะเป็นขี้เถ้าก็ตามระวังที่นอนไว้ก่อนเลยปึ๊บ
โอ
อืม
เอาละมีใครมีของอะไรบ้างเราต้องใช้เป็นใบบอน3อันแล้วก็ใช้เป็นต้นถั่วงอก
้
ฉันช่วยตัด
2 แถวนี้น่าจะมีอยู่นะเดี๋ยวฉันออกตามหาก่อน
เดี๋ยวไปหา ได้แล้วเรียบร้อยได้ใบแล้ว
เย
ไปแล้วไปเล้ย
พวกเรารอดแล้วพวกเรา
เย
เย้้
ของครบเลยนี่
เย้
เฮ้ย
มา
แจ่มครับผม
เอาล่ะทำการนอนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะทุกคน
บ๊ายบาย
ดูเหมือนว่ามันจะรู้เทคนิคการบีบอยซะด้วย เอ้า ไป ยาวยาวไปโอ้โหโอ้โห พระเจ้าช่วยนั่นนายเต้นสเต็ปดีจริงๆเลยนะ
ใช่ ฉันก็ไม่คิดว่าต้องไปใช้ความสามารถแบบนี้มาก่อน
โอ้โหงั้นจะเต้นด้วยแล้วกันเอ้า